จำได้ว่าเขาถามว่าอยากเป็นสาวประเภท2หรออะไรเงี้ยค่ะ มันคิดทบทวนนานมากว่าเฟียจะตอบกลับไปว่าอย่างไรดี สุดท้ายเฟียบอกไม่ได้อยากเป็น อยากเป็นสาวประเภท2หรอจำได้ว่าหูมันชามาก หน้ามันมืดมาก เพราะมันสับสนหัวใจเต้นแรงที่สุดในโลก อยากจะเป็นจริงๆหรอ สุดท้ายเฟียกลับ กัดฟันตัวเองนะคะ ชั่วโมงนั้นรู้สึกว่าแบบมันเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วว่าที่เฟียจะได้พูดคำนี้ออกไปอะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่าอยากเป็นแล้วก็ร้องไห้ เฟียชอบจิตวิทยามากๆ กาแฟมันทำให้เฟียแบบหยุดคิด นึกตาม กาแฟมันไม่เคยเลือกอะค่ะ ว่าชายหรือหญิงที่จะกินได้อะทำไมเฟียไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นบาริสต้าหรือเจ้าของธุรกิจได้ เขาก็ขายกับทุกคนน่ะโหฝ่าเฟียจะมีโอกาสได้มายืนตรงนี้ เป็นคนที่ใช้คำว่าสโรชาได้อะมันแบบมันต้องเริ่มเฟียเริ่มต้นจากแบบชาวสวน เด็กชาวสวน เด็กรากหญ้าจนวันนี้เฟียมีโอกาสได้เป็นเจ้าของธุรกิจที่มีถึงเซ็นทรัลเวิลด์ฮ่องกงแล้วก็ที่บางจากด้วย มันยังไม่ถึงจุดสูงสุด แต่เฟียว่านี่คือจุดที่กาแฟเกชาเขาตั้งอยู่เช่นเดียวกัน แม่เฟียอาจจะเคยเจอสิ่งที่บาดใจมากที่สุดจนทำให้เขาเกิดเป็นโรค depress คือโรคซึมเศร้าค่ะ เด็กที่ไม่รู้เรื่องเลยในวันนั้นน่ะ โรคซึมเศร้าอ่ะ คนเป็นอ่ะเจ็บที่สุด ขอโทษที่ไม่เข้าใจเขามากกว่า เขาพยายามเข้าใจเรามาเสมอแบบแม้กระทั่งวันที่พาเฟียไปหาจิตแพทย์เนาะ แม่พยายามแบบ เข้าใจเฟียว่าแบบ เฟียเป็นเพศยังไงอะไรเงี้ยค่ะไม่เหมือนที่อื่นนะคะสำหรับเฟียเฟียประกวดมาทั้งหมด3เวทีรวมถึงเวทีมิทานด้วย คุณจะได้โชว์ในสิ่งที่คุณอยากจะตั้งใจที่จะโชว์ คุณจะได้พูดในสิ่งที่คุณอยากจะพูด คุณจะได้ปกป้อง ในสิ่งที่คุณเชื่อว่าคุณจะปกป้อง เพราะเฟียตั้งแต่วันที่เริ่มรู้ว่าอยากประกวดนางงาม เฟียยืนหยัดสำหรับกลุ่มคนที่เป็นโรคซึมเศร้ามาโดยเสมอ